ใครคือผู้ที่มีฝีเท้าอันแข็งแกร่ง ใครคือผู้ที่มีทักษะทางบอลอันโดดเด่น ใครคือผู้ที่มีจิตใจมุ่งมั่นของการไปถึงฝั่งฝันด้านกีฬา สร้างคนด้วยกีฬา สร้างคุณค่าด้วย sportsmanship ช้าง Soccer School เป็นสะพานที่เชื่อมต่อให้เขาเหล่านั้นได้ค้นพบศักยภาพของตัวเอง สุดยอดการเฟ้นหานักเตะฝีเท้าดีกับภารกิจต่อเนื่องในการออกล่าช้างเผือกรุ่นจิ๋วจากทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย เปิดพื้นที่ให้กับเยาวชนได้จัดเต็มโชว์ฟอร์มเพื่อให้ไปต่อในวิถีทางฟุตบอลและก้าวสู่การเป็นนักกีฬาอาชีพอย่างเต็มตัว กว่า สิบ ปีของโครงการ เด็กเข้าร่วมกว่า สามแสน คน ถูกคัดเลือกฝึกเป็นนักฟุตบอลอาชีพ ห้าร้อย คน การมอบโอกาสที่จะได้สั่งสมประสบการณ์ทั้งในและนอกสนาม เราจึงสร้างเวทีให้กับเยาวชนที่มีใจรักด้านกีฬาฟุตบอล ได้แสดงความสามารถเพื่อคัดเลือกเข้าสู่แคมป์ช้างเผือกโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี เพราะเราเชื่อว่าเยาวชนคือแก่นของการพัฒนาที่ยั่งยืน การนำเอากีฬามาเป็นเครื่องมือปลูกฝัง พัฒนาเยาวชน ให้ได้เข้าใจถึงบทบาทเกม กติกา ความมีน้ำใจเป็นนักกีฬา จะนำไปสู่การพัฒนาสังคมและประเทศชาติต่อไป Sportsmanship มากกว่ากีฬา คือน้ำใจนักกีฬา ไทยเบฟ ร่วมส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ พัฒนาวงการกีฬาสู่ความยั่งยืน บริษัทไทยเบฟเวอเรจ จำกัด มหาชน